ท้าพิสูจน์ฝีเท้า <laughs> อ่อนแอก็แพ้ไปวิ่งไหวก็จัดมา นี่คือไฟพิเศษระหว่างแขกรับเชิญของเรา กับโคโปรของเรา โปรดิวเซอร์ของเรา และช่างภาพของเรา ใครจะคิดว่าไปบันทึกเทปสัมภาษณ์ต้องซ้อมวิ่งไปก่อน พบกับเจ้าของฝีปากเอก น้อง Kamin the Goose กับคุณแม่ คุณยาย ความน่ารักและความรักที่เรากอดไม่ได้ ก็ยังรัก
ตอนนี้นะคะ เรามาทำภารกิจ ที่จะมาหาน้องขมิ้นค่ะ แต่พอมาถึง เราก็ได้ยินจากโคโปว่า
ทีมงานโดนกัดกันทั่วล่าแล้วค่ะ
ทำไงอ่ะ
แม่เจ้า เอาไงดี คิดไปก็เท่านั้น เพราะในที่สุดเราก็ย่องเข้าไปในบ้าน เรียบร้อยแล้ว วันที่เราไปหาน้องขมิ้นกับคุณแม่คุณยาย ก็เพราะว่านอกจากอยากจะเจอตัวจริง ก็ยังรู้มาว่า คุณแม่ของน้องขมิ้นหรือคุณวิว รับตัดชุดให้น้องห่านน้องเป็ดด้วย ใครเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงนก ก็คงเข้าใจว่าน้องๆไม่เข้าห้องน้ำ ดังนั้นมนุษย์จึงต้องเป็นฝ่ายจัดการปัญหาเอง
ชื่อปัญจวิไลสมอิ่มค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Oriental Trans and Car Service
ค่ะ ชื่อวิลยาสมอิ่มค่ะ เป็นสถาปนิกอิสระ แล้วก็ภูมิสถาปนิกอิสระนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
แต่ว่าที่เหมือนกันก็คือเป็นเจ้าของขมิ้น
ใช่ค่ะ
ทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆขมิ้นเขาเป็นลูกใครกันแน่
น่าจะเป็นเป็นลูกน้องในเทอมที่ว่าน้องเป็นคนพาเขาคือเจอเขาก่อนอ่า
ค่ะ ก็กงเนี่ยเขาจะฟักลูกห่านออกมาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ขมิ้นเนี่ยเป็นตัวที่วันนั้นเดินไปเจอคือสะบักสะบอมเลยค่ะ เพราะว่าโดนรุ่นพี่ลุมจิกค่ะ เนื่องจากว่าเป็นตัวที่กงไม่ได้ไปเจอแล้วเอามาเลี้ยง
อ๋อ
พอไปเจอก็รู้สึกถูกชะตาเลยค่ะ ว่าไอ้ตัวนี้มัน มันดูเคี้ยวๆดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอกงว่าเออเดี๋ยวขอลูกลูกห่านตัวนี้มาเลี้ยง ตอนแรกกงก็จะไม่ให้มาเพราะมันเพิ่งออกจากไข่มาเองเลยค่ะ ตัวยังเปียกๆอยู่เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอามาลองดูกกไฟดู
จากลูกหลงฝูง ขมิ้นเลยกลายเป็นลูกโทนนับแต่วันนั้น
แสดงว่าชีวิตอะก็คือคุ้นเคยกับห่านอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณแม่กับ
จริงจริงๆอะหนูว่าเพิ่งจะมาคุ้นเคยช่วงโควิดค่ะ เพราะว่ากงอะได้ห่านมาแล้วแกก็เริ่มเพาะมาเรื่อยๆแล้วก็ไปเยี่ยมกงทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะเริ่มเห็นว่าเออแกมีห่านจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
แกอายุมากแล้วอะค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะต้องขายออกไปบ้าง ก็จะเริ่มเอาเอาห่านเนี่ยมาขายช่วยกงขาย ก็จะเริ่มคุ้นเคยตอนนั้นนะคะ
แต่คุณแม่ก็คือที่บ้านเนี่ยก็เลี้ยง
เกิดมาก็เห็นเป็ดเลย ก็ชื่อเป็ดด้วย
อืม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือทำฟาร์มเป็ดไข่
อ๋อ
เป็ดไข่เยอะมากเป็นหลายหมื่นตัว
ในส่วนของเรานั้น อืม
แล้วขมิ้นเนี่ยก็เป็นที่มาของการตัดชุด
ใช่ค่ะ
นี้
เขาติดคนมากค่ะ เพราะว่าเลี้ยงตัวเดียว แล้วช่วงนั้นโควิด เราก็อยู่บ้านกัน สองสาม คนอยู่กันในบ้านเนี่ย ก็จะวนอยู่กับขมิ้นเนี่ยค่ะ
แต่เขาจะอืดตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ เขาจะเหมือนกับนกไก่พวกเนี้ยค่ะ ที่กินแล้วก็ถ่าย กินแล้วก็ถ่าย ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าเขาติดเรามาก เขาก็จะตามเราเข้าบ้านตลอด ทีนี้ก็ต้อง
อ๋อ
สองสามคนก็จะคอยตามเช็ดค่ะ
อ๋อ
ก็เลยคุยกันว่าเออเราน่าซื้อชุดแล้วก็ไปเสิร์ชหา
อือหือ
แล้วก็ไปซื้อมา
ใช่ค่ะ ไปซื้อชุดมาตามแอปนี่แหละค่ะ แล้วมันใส่ไม่ได้ค่ะ <laughs> ก็เลยลองไปเปิดเปิดดูอย่างของต่างประเทศที่อย่างในเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงเป็ดห่านในบ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้ไอเดียว่าอ๋อเราตัดชุดให้เขาดีกว่า เราก็ลองดูตามในเว็บว่าเขาทำกันประมาณไหน ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะมียางยืดมั่ง มีทรงนั้นทรงนี้อะไรเงี้ย เราก็เอามาลองทำกับขมิ้นเนี่ยค่ะ ตัดแบบกับเขา แล้วก็สุดท้ายก็ออกมาเป็นทรงเนี้ยที่เราว่ามันค่อนข้างจะเก็บอึได้ดี
วันนี้เราเลยขอให้นายแบบเขาเดินแฟชั่นโชว์ให้ดูหน่อย ซึ่งเขาก็ยอมหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คอของเขาค่อนข้างหลากหลาย ทั้งฮาโลวีน ทหาร ชุดไปเที่ยว แต่โชว์มากไม่ได้ เพราะนายแบบจะวิ่งมาไฟผู้ชมอย่างเดียวเลย คุณคิดว่าเป็นเรื่องทั่วไปไหมสำหรับการเลี้ยงห่านตัวหนึ่ง สำหรับเราตลอดชีวิตก็เลี้ยงแต่หมาแมว อ่ะ อย่างมากก็แฮมสเตอร์กระต่าย เราเลยว่ายากนะ เลี้ยงห่านอะแต่การที่มนุษย์จะลุกขึ้นมาทำเรื่องยากกว่า คือตัดชุดให้ห่านเนี่ย สร้างงานอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรักด้วยนะ แล้วก็มากด้วย
แล้วพอมีเขามาเหมือนชีวิตเราเปลี่ยนไหมคะ
โอ้เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ
อ้าว ดูดูแบบทางบวกหรือทางอะไร
คือทั้งสองอย่างค่ะพอมีพี่มิ้นปุ๊บเรื่องเที่ยวเราก็
ทุกอย่าง
จะเอามิ้นไปไว้ไหนเรื่องกิจวัตรประจำวันก็คือเช้าหนึ่งชั่วโมงตอนเช้าก็คือจะวิ่งอยู่กับเขา
ดูแลเขา
ใช่แล้วเขาก็จะไปเล่นน้ำหลั่นลามันทดแทนตรงที่ว่าบางทีเรากลับมาเหนื่อยๆเอาเข้ามากอดแล้วเขาก็จะเป็นห่านที่ ใจดี อ่าเหมือนเขามาจิกเราแล้วเราก็จะเอาแผลให้เขาดูใช่ไหมคะว่าอ่าเนี่ยพี่มิ้นจิกแม่เราร้องไห้ เขาก็จะเอาหัวเข้ามาแล้วแบบเหมือนกับเออ
ขอโทษ
ขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้มาถึงช่วง คิว แอนด์ เอ กัน ลองทายซิว่าน้องขมิ้นชอบชุดไหนมากที่สุด ไปฟังคุณแม่และคุณยายเฉลยกันเลย
ก็คือชุดเก่งเขาเรียกชุดเก่ง
ใช่เป็นชุดเก่ง
แล้วรู้ไหมคะว่าเขาชอบชุดไหน
จริงๆเขาชอบเป็นสีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
อ๋อเขาเขาเห็น
ถ้าแขวนอยู่อย่างนี้ค่ะ
ใช่ถ้าแขวนอยู่หลายๆตัวอย่างเงี้ยหยิบมาขมิ้นเอาตัวไหนก็จะจิกสีเหลืองก่อน
อ๋อ
ก็เลยเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะชอบสีเหลือง
ตอนเนี้ยเออเราทำชุดนะคะเราก็ส่งไปให้เพื่อนเพื่อนขมิ้นอ่ะ สักกี่ตัวคะ
ตอนนี้มีคนมาสั่งไปประมาณสักห้าสิบตัวได้ค่ะจะมีแค่อยู่ประมาณหนึ่งถึงสองคน
ก็คือเขาจะสั่ง
ที่เขามีหลายตัว
ที่ สั่งสั่งวนแบบว่าบางทีชอบสีอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็มี
เด็ก
แล้วมีทำเป็นคอลเลกชันขึ้นมีเพจไอ้ตัวนี้ด้วยปะคะหรือว่าเราเราคุยกันแค่ในกลุ่มค่ะ
อันเนี้ยคุยกันใน TikTok แล้วก็ในเพจของขมิ้นค่ะบางคนสั่งลายใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลงให้เขาดูว่าอุ้ยเป็ดตัวนี้สีขนเขาเป็นแบบนี้เขาใส่คู่กับสีผ้าแบบนี้มันดูเข้ากันอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นชุดขมิ้นเหมือนกันจริงๆชุดขมิ้นส่วนใหญ่อะเป็นชุดทดลองค่ะ <laughs> ทดลองว่าผ้าอันนี้มันตัดแล้วมันดีไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่กงแกจะชอบใส่ผ้าขาวม้าก็เลยรู้สึกว่าอยากจะตัดลายเดียวกันให้
ให้กงแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันกับกงมียังมียัง
อ่าอะไรแบบนั้นแต่ว่ากงกงเสียไปแล้ว
กงเสียไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพิ่งจะเสียไปได้ไม่กี่เดือนนะคะ
ยังไม่ทันจะ
เสียใจด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
เป็น community ที่น่ารักมากเลยคือจริงๆทุกคนน่ะ เข้ามาจาก ความเอ็นดูขมิ้นตัวเขาเนี่ยอาจจะเลี้ยงอยู่แล้วเราก็จะเริ่มพูดคุยกันบางทีเนี่ยซื้อชุดไปชุดหนึ่งเนี่ยค่ะแต่เราก็คุยกันยาวเลยหรือไม่ก็บางทีคุยกันแบบเออห่านเขาป่วยหรืออย่างน้องเป็ดล่าสุดที่มาซื้อชุดเนี่ยค่ะเขาก็อยู่ดีๆก็ขาเปลี้ยไปเลยเดินไม่ได้เขาก็อยากจะมาซื้อชุดเพื่อว่าเขาต้องพาเป็ดเขาไปหาหมอได้ชุดไปเนี่ยคือคุณแม่เขาก็บอกเลยว่าหลับสบายแบบ
เดินไม่ได้
มีใครออเดอร์แปลกๆไหมคะ
นี่เลยค่ะล่าสุดอันนี้คือเป็น เป็นน้องไก่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็คือ เขา บอกว่าไก่เนี่ยหางเนี่ยมันจะยาวกว่าแล้วก็บางทีเขาไม่สบายตัวถ้าเกิดว่ามันเป็นปิดหางเขาก็เลยอยากให้เราลองทำเป็นแบบเปิดหางดูแล้วก็ที่แปลกอีกอันนึงก็คือเป็นน้องเป็ดที่ป่วยเหมือนกัน แต่ว่าเป็ดตัวนี้ปัญหาของเขาคือท้องเขาห้อยค่ะห้อยเยอะจนไปสีกับพื้นแล้วทำให้ขนแล้วก็ผิวหนังของเขาอ่ะมันเป็นแผล
หลุด
เราว่าขมิ้นเขาไม่ได้เป็นแค่ลูกบ้านนี้ แต่เขาคือตัวแทนของความรัก จากกงมาคุณยาย มาคุณแม่ของเขา และสู่เพื่อนของขมิ้น เรื่อยไปไม่รู้จบ ถ้าขมิ้นรู้ เขาคงภูมิใจเนาะว่าชีวิตเล็กๆ แก่นๆ เซียวๆ ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ได้ เราว่าเขาก็คงรู้แหละ แต่เสียใจด้วยนะขมิ้น ที่นายไม่สามารถประลองฝีปากกับขาของเราได้ เพราะเราคือผู้รอดชีวิต เย้ มีโอกาสไว้เจอกันใหม่นะ สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่